NTV เพื่อความสนุกและความบันเทิง
ระเบิดชายแดนเขมรเอาอีกแล้ว ไทยโดนลอบกัด โอ้โห ได้ข่าวแล้วของขึ้นเลยพี่น้อง ล่าสุดมีรายงานว่าเกิดเหตุทุ่นระเบิดใกล้ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณช่องบก ตอนแรกนึกว่าเรื่องจะเงียบ สรุปพลทหารไทยคนหนึ่งเหยียบระเบิดเข้าเต็มๆ ขาซ้ายถึงกับต้องตัดทิ้งเพื่อรักษาชีวิต เจ็บจี๊ดเลยว่ะ เห็นแล้วน้ำตาจะไหล ถามจริง นี่มันปี 2025 แล้วนะโว้ย จะยังมีระเบิดอยู่ตามชายแดนเหรอวะ หรือว่ามันไม่ได้อยู่มาตั้งแต่สงคราม แต่เพิ่งถูกฝังใหม่ เอ๊ะ หรือว่าใครจงใจวาง ความตึงเครียดที่มันไม่ได้หายไปไหน ย้อนกลับไปช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา มีเหตุปะทะกันตรงสามเหลี่ยมมรกต ทหารไทยกับเขมรยิงกันจริง ไม่ใช่ฝึก ไม่ใช่หนัง ลั่นไกกันจริงจัง ฝ่ายเขมรเสียทหารหนึ่งนาย ส่วนไทยเงียบไว้ก่อน แต่หลังจากนั้นแต่ละฝ่ายก็เสริมกำลังกันใหญ่ จ้องหน้ากันเหมือนจะเอาให้ตายไปข้าง พอมาเจอระเบิดรอบนี้เลยกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาอีกครั้ง เพราะหลายคนก็สงสัยว่านี่มันแอบวางกับระเบิดไว้ใช่ไหม คนเจ็บคือคนไทยอย่าให้เสียเปล่า ไอคนที่เจ็บวันนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เป็นพลทหารไทยที่กำลังเดินลาดตระเวนตามหน้าที่ตามคำสั่ง ไม่ได้ไปยั่วยุ ไม่ได้บุกรุก แต่ดันต้องมาเจอระเบิดกลางทางจนถึงขั้นต้องตัดขาเพื่อรักษาชีวิต คุณลองนึกภาพดูนะ ทหารคนหนึ่งอายุยังไม่ถึง 25 ดีเลย วันๆก็ฝึก ซ้อม เดินลาดตระเวน ไม่เคยคิดว่าจะต้องมาเจ็บขนาดนี้ ถามจริงเถอะว่าใครรับผิดชอบ มันเกิดคำถามขึ้นมากมายแล้วไทยจะเอายังไง ตอนนี้ก็คือทางกองทัพบกก็สั่งตรวจสอบเร่งด่วน จะดูว่าระเบิดที่เจอเป็นของเก่าที่ฝังไว้ตั้งแต่สมัยสงครามหรือเปล่า แต่ก็มีเสียงกระซิบว่า ดูจากตำแหน่งที่วาง ดูจากระยะเวลา มันไม่น่าใช่ของเก่าแล้วล่ะ ถ้ามันคือของใหม่ และถ้ามีใครตั้งใจลอบกัดจริง ไทยจะอยู่เฉยหรอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมืองความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตาม คนที่ต้องรับเคราะห์ก่อนเสมอคือทหารตัวเล็กๆ พวกนี้แหละ ที่ต้องเสี่ยงชีวิตเฝ้าแนวชายแดนทุกวัน เราขอส่งกำลังใจให้พลทหารธนพัฒน์และพี่น้องทหารไทยทุกนาย ขอบคุณที่ยืนแนวหน้าแทนพวกเรา ขอให้หายไวๆ และหวังว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้เงียบหายไปง่ายๆ ชีวิตคนคนหนึ่งมันมีค่ามากมายนัก อย่าต้องมาเจอแบบนี้เลย ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราต้องมาดูแล น้องๆทหารที่เจอกับเหตุการณ์เช่นนี้ เอาละค่ะ ยังไงก็แสดงความเสียใจจริงๆ หวังว่าทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ฝากกดไลค์ กดแชร์และติดตามด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube NTV เอาไว้พบเจอกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปต่อๆไป สุมาลี หมีเทาดำ รายงาน